เราจะใส่เม็ดบัวลอยฟักทองของเราลงไปเลย แช่ตอนนี้เพื่อให้รสชาติเขาเข้าเนื้อกัน สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับบัวลอยฟักทอง สูตรแป้งน้อย เน้นเนื้อฟักทองนะคะ เมนูขนมไทยทำง่ายอร่อยแล้วก็วัตถุดิบน้อยมากค่ะ ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ บัวลอยฟักทองเจ๊ปานก็แสนง่ายเลยค่ะ เจ๊ปานก็เอาฟักทองที่อยากจะทานนะคะ ปริมาณตามชอบเลย หั่นเป็นชิ้นแล้วเอาไปนึ่ง อันนี้ก็คือเจ๊ปานเอาไปใส่ในหม้อหุงข้าว จะได้ทั้งหุงข้าวแล้วก็จะได้ฟักทองนิ่มๆแบบนี้ หั่นเป็นชิ้นก่อนนะคะ จะได้สุกพอดีง่ายๆ ยีฟักทองให้เละแบบนี้นะคะ แล้วเจ๊ปานใช้แป้งตัวเดียวเลยค่ะ แป้งข้าวเหนียวนะคะ เจ๊ปานใช้ช้างสามเศียร มั่นใจเลยว่าอร่อยมาก เราจะไม่ค่อยเน้นแป้งเยอะ เพราะว่าอยากได้เนื้อฟักทองเยอะนะคะ ได้ทานฟักทองแบบไม่ต้องเน้นแป้งนะคะ ก็ผสมแป้งกับเนื้อฟักทองให้เข้าเนื้อกัน ด้วยความที่ฟักทองเขาสุกแล้วเขาอุ้มน้ำมากเลยค่ะ แทบจะไม่ต้องเอาน้ำเปล่าผสมเลยนะคะ เพราะว่าเนื้อฟักทองเขาแฉะพอดี โดนแป้งก็พอดีเลยค่ะเพื่อนๆ เมื่อเรานวดได้แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เนื้อของแป้งเนี่ยสามารถที่จะปั้นได้นะคะ ใช้มือขยำก็จะง่ายกว่าแล้วก็ดีมากเลยค่ะ ได้ความนุ่มแบบพอดีนะคะ เราก็คลุกเคล้าจนกว่าเนื้อแป้งกับฟักทองเนี่ยเขาเข้าเนื้อกัน แล้วเราก็เปิดแก๊สนะคะ ไฟกลางไปทางอ่อน ตั้งกระทะหรือหม้อก็ได้ ที่จะเอาไว้สำหรับลวกแป้งบัวลอยให้สุกนะคะ น้ำเริ่มร้อนแล้วเราก็ลดไฟลงนะคะ เพราะว่าถ้าไฟแรงๆเนี่ยเดี๋ยวแป้งจะแตกแล้วก็ไม่สุกด้วยนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆปั้นไป สูตรนี้เจ๊ปานใช้แป้งใส่น้อยเราจึงได้แป้งนิ่มๆ การปั้นไว้ก่อนจึงยากหน่อยก็เลยค่อยๆปั้นไปนะคะ ปั้นไปต้มไปให้มันสุกไวๆ เมื่อแป้งเขาสุกนะคะ เนื้อแป้งเขาก็จะลอยตัวขึ้นมาแบบนี้ เราก็เอาขึ้นมาให้สะเด็ดน้ำได้เลย เพราะว่าแป้งที่แช่น้ำนานเดี๋ยวเขาจะเละไม่อร่อยนะคะ เราก็เอาขึ้นมาได้เลย น่ากินมาก ขั้นตอนทำน้ำกะทิยิ่งง่ายเลยค่ะ เอาน้ำฟักทองที่เราต้มเมื่อกี้นะคะ ต้มบัวลอยเนี่ยใส่ลงไปในหม้อหน่อยนะคะ เราจะได้ความหอมของน้ำฟักทอง แล้วก็ผสมกะทิลงไปเลยค่ะ จะได้ไม่ต้องเข้มข้นเกินนะคะ เปิดแก๊สตั้งไฟอ่อนเพื่อไม่ให้กะทิแตกมันนะคะ วันนี้เจ๊ปานไม่มีใบเตย ใช้ใบตองแทนก็ได้ ความหอมอาจจะไม่สู้ใบเตยแต่ใช้พอได้เหมือนกันค่ะเพื่อนๆ ใส่ไปเพิ่มความหอมนะคะ เราก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย แล้วก็เกลือป่นเล็กน้อยนะคะ ความหวานความเค็มตามชอบเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เราจะไม่เปิดแก๊สแรงเพราะว่าไม่ให้กะทิแตกมันนะคะ ถ้าเปิดแก๊สแรงเดี๋ยวกะทิจะแตกมันไม่อร่อย น้ำตาลเกลือละลายกะทิเริ่มร้อนแล้ว เราจะใส่เม็ดบัวลอยฟักทองของเราลงไปเลย แช่ตอนนี้เพื่อให้รสชาติเขาเข้าเนื้อกัน ระหว่างเนื้อแป้งกับเนื้อน้ำกะทินะคะ เท่านี้เองค่ะ ก็จะได้บัวลอยฟักทอง สูตรอร่อยทำง่าย เป็นขนมไทยที่ทำอร่อยและใครทำก็ทำได้ค่ะ เพราะว่ามันไม่ยากเลย วัตถุดิบน้อยด้วยค่ะ พร้อมตักเสิร์ฟแล้ว โอ้โห วันนี้เจ๊ปานปั้นเม็ดใหญ่นะคะ เพราะว่าอยากได้เนื้อสัมผัสของเนื้อฟักทอง เพราะว่าเจ๊ปานใส่แป้งน้อยนะคะ เราก็จะได้ฟักทองเน้นๆ นี่ถ้ามีมะพร้าวอ่อนใส่ลงไปได้เลยค่ะเพื่อนๆ ยิ่งทำให้หอมอร่อยน่ากินค่ะ ขนมไทยมื้อเร่งด่วนของเจ๊ปานเสร็จแล้ว บัวลอยฟักทอง สีเหลืองอร่ามน่ากิน เน้นเนื้อฟักทองนะคะ เจ๊ปานขอชิมหน่อยค่ะ หอมมันมาก หอมเนื้อฟักทอง หอมมันกะทิ แป้งนุ่มหนึบ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ไว้เพื่อนๆมีเวลาลองทำดูนะคะ เราแค่มีฟักทองแล้วก็กะทิ อร่อยมากเลย ทำง่ายด้วย ไม่ต้องไปซื้อขนมทาน ทำทานเองนะคะ เจ๊ปานขอตัวไปเสิร์ฟบัวลอยฟักทองก่อน ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ